สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยทุกท่านนะครับผม เรามาตามเลขตรีโกณ2ชั้นหรือเลข ปู่โชติกันหน่อยนะครับผม นะครับเพราะว่า FC ขอมาบอกว่า เข้าปังๆเลยเลขปู่โชติตรีโกณ2ชั้นว่างั้นนะครับผม ก่อนจะพบกับตัวเลขนะฮะ มาฟังบทกลอนซะก่อนนะครับ ขอคลึ้มอกคลึ้มใจซะหน่อยนะครับผม แม้นอยู่กินสิ้นภพจนจบชาติจงอย่าพลาดจากความดีที่เจ้าเห็น บุญจะตามติดเจ้า ไป อย่างที่เป็น มิข้องเข็นในสุดภพ มิข้องเข็นในสุดภพ จบวิญญา ทรงวิมุตติหลุดพ้นตาม ยามข้ามภพ ให้ใจจบสง่างามตามวิสัย ภพเคยก่อทอตามยามเจ้าไป ผลวิสัยมนุษย์ชนคนทั้งเมือง <laughs> ปู่เยี่ยมพารวยนะครับฝากก่อนไปถึง FC แฟนช่องนะครับผม มันทำความดีกันไว้นะครับผมวันคืนจะให้ล่วงเลยเปล่านะครับผม อยู่ดีคิดดีทำดีนะฮะสร้างให้เป็นนิสัยเข้าไว้ จะประเสริฐที่สุดในแผ่นดินแล้วครับผม เรามาชมตัวเลขกันละครับผม เลขตรีโกณ2ชั้น นี่เลขตรีโกณ2ชั้นนะครับหรือเลขปู่โชติ วัดบ้านแดงแล้วครับผม ปู่เยี่ยมต้องเข้าไปท่องเอาในโลกวิญญาณของท่านแหละครับ ไปขอท่านมา ท่านให้สูตร ให้มาแล้วมันปังไหม มาดูกัน มาดูกันงวดที่แล้วนะครับผม งวดที่แล้วก็ได้มาที่ ตัวนี้ดูตัวเลขสำเร็จไปเลยนะครับผม งวดที่แล้วได้ที่9257เลข4ตัวนี่จับใส่กันนะครับผม ตัวนี้9357มันเข้าทั้งบนทั้งล่างเลย2ห้องเนี่ยดูใส่กันนะครับผมห้องนี้กับห้องนี้ ห้องนี้ก็เข้าที่9 5 7 5 7 9เลขล่างเข้าที่57นะครับผม เข้าไปแล้วตามระเบียบนะครับผม เห็นไหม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  ทำไมมันเข้าตามระเบียบล่ะครับ น่าก็เลขปู่โชติถ้าไปหาท่าน ท่านจะขีดกากบาทสี่เหลี่ยมลงไปแล้วก็เขียนเลขลงไปตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ท่านก็จะชี้ ตัวนี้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  ชี้มาตรงนี้ก็97แหละครับชี้มาตรงนี้ก็57แหละครับเนี่ยปู่โชติท่านจะชี้ให้นี่ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ชี้มาตรงนี้ก็97แหละครับชี้มาตรงนี้ก็57นะปู่โชติไม่ธรรมดานะครับผม ปู่เยี่ยมก็สงสัยเหมือนกันละครับ สมัยนั้นยังทำไม่ได้นะครับผมว่าปู่ได้ตัวเลขมาได้ยังไง ท่านเขียนแบบไหนเขียนลงไปแล้วทำไมชี้แล้วเลขมันออก ปู่เยี่ยมก็เลยเข้าไปสู่ห้องจิตของท่านแล้วครับ เข้าไปถามกันในโลกวิญญาณแล้วครับเพราะท่านล่วงไปหลาย ปีนะครับผม ก็ไปได้สูตรออกมาได้ตัวเลขมานี่แหละก็เขียนลงมา4ตัวเหมือนกัน9257ตัวนี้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  <laughs> เข้าไหมเข้าไหมนะครับผม975 3ตัวตรงๆแล้วก็57ล่างนะครับผม ในโลกแห่งความเป็นจริงในโลกวิญญาณถ่ายทอดกันมาได้นะครับ เรามาชมงวดนี้ปู่เยี่ยมเขียนไว้แล้วเขียนไว้แล้วเขียนไว้แล้ว เดี๋ยวตัวเลขมันจะเลอะนะปู่เยี่ยมจะปิดไว้ ตัวเลขในโลกวิญญาณงวดนี้ ปู่โชติให้ที่ตัวไหนครับผม ปู่ให้มาที่8146แล้วครับผม8246ผิดกันแต่1กับ2นะครับผมตัววิ่ง864 8146 8246ตัวเลขเหมือนกันที่864นะปู่เยี่ยมก็เลยวิ่งมาเขียนใส่ตรงนี้นะ864ถ้า4664มาล่าง86มาบนจะว่ายังไง4142มาได้ไหม86มาได้ไหมปังปัง186หรือ486 286หรือ486นะครับผม ปู่โชติท่านก็ชี้ให้ดูว่าตัวนี้ใส่ตัวนี้ตัวนี้ใส่ตัวนี้นี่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 ฮ่าฮ่า อัศจรรย์นะครับผม เลขชุดนี้จึงมีชื่อว่า เลขปู่โชตินะครับผม แต่ในทางเลขาคณิตในทางคณิตศาสตร์นะครับ สูตรนี้มันเหมือนกับการตรีโกณ2ชั้นนะครับผม ในเลข การตรีโกณการเข้าคู่เลขนะตรีโกณ2ชั้น ไม่เข้าชั้นหนึ่งก็เข้าชั้นหนึ่งแล้วครับ ปู่เยี่ยมเข้าไปเห็นตัวเลขมา ปู่เยี่ยมก็จับมาทำนะเข้าปังปังในงวด ผ่านมานะครับผม นี่ในงวดนี้ในงวดนี้นี่เห็นไหม957นี่เห็นไหม9579นี่เลขล่างก็57เอาใครเห็นชุดนี้ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างแหละครับ ในงวดนี้ปู่เยี่ยมไม่เขียนให้ดูนะมีเลขแค่4ตัว นะครับผม สูตรนี้มันมหัศจรรย์พิสดารพันลึกมันออกมาตรงๆการที่มันออกมาตรงๆอย่างนี้มันน่ากลัวมากนะครับผม มันน่ากลัวมันน่ากลัว นะครับผม ปู่เยี่ยมก็เลย มีแนวทางแบ่งปันให้เท่านี้แหละนะครับผม ในชุดตัวเลขที่มีชื่อว่า เลขตรีโกณ2ชั้นหรือเลขปู่โชติวัดบ้านแดงนะครับผม สำหรับเลขชุดนี้นะครับผม ใครก็ตาม ที่ได้ชมก็ไม่ผิดหวังกันละ นะครับผม คนที่ชอบจับเลขแม่นยำแม่นยำนะ มันชัดเจนยิ่งกว่าชุดหมากล้อมเลยล่ะครับ3ตัวตรงๆเลยล่ะ ปู่เยี่ยม ก็ยอมจริงๆนะครับผม ก็มันมาอย่างนี้ถ้ามันผิดมันก็ผิดตามสูตรแล้วครับ สูตรว่าผิดมันก็ผิดแต่ว่าถ้าสูตรยืนคงตัว มันก็ต้องชมว่าสูตรยืนคงตัวนะครับผม มาที่ตัวไหนมาที่ตัวไหน <laughs> ปู่เยี่ยมเขียนให้ดูหน่อยเขียนให้ดูหน่อย ก็ตามนั้นแหละครับตามชี้ให้ดูนั่นแหละ ปู่โชติท่านได้ชี้ให้ดู เหมือนกับว่า อยู่ในเหตุการณ์เลยนะครับผม ในยุคนั้นสมัยนั้นคนก็แห่กันไปเอาแล้วครับ คนนั้นไปคนนี้ไปนั่นก็ตัวเลขเดิมนั่นแหละชี้ให้ดูปั๊บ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  ก็เข้ากันปังปังไปแล้วครับผม เรียกว่าเลขปู่โชติวัดบ้านแดงนะครับผม ปู่เยี่ยมก็ ไม่มีอะไรนะครับผม ปู่เยี่ยมก็ขออำลานะครับ <coughs> ขออำลาพาจาก FC แฟนช่องกันแล้วครับ เข้าปังปัง ในงวดที่แล้วนะครับผม เข้าปังกันมากเข้าปังกันมาก อ่ะก็ติดตามกันต่อแล้วครับ ตัดสินกันวันที่1นะครับมีนาคม2565ว่าเลขตรีโกณ2ชั้นหรือเลขปู่โชติวัดบ้านแดงจะเข้าตามเคยไหม นะครับผม ปู่เยี่ยมก็ขอลาสวัสดีแฟนช่องนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เข้าไหมเข้าไหมเข้าไหม ชมบรรยากาศท้องทุ่งกันตัว อันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งนะครับผมของที่นา ปู่เยี่ยมก็มานั่งถ่ายทำตรงนี้แหละครับผม มีป่าไม้ใบบังนะครับผม ทุกอย่างยังบริสุทธิ์นะฮะ ยังไม่ได้ต่อเติมเสริมสร้างตรงไหนนะครับผม อยู่ยังสวยอยู่ขอบคุณมากนะครับที่ตามรับชมอำลาอำลา อยู่ดีมีสุขครับผมเงินเต็มกระเป๋าทุกท่านทุกท่านที่ตามชมแล้วครับ ถูกรางวัลที่1กันนะครับผม